โอเคจ้า สวัสดีค่ะ ตอนเช้าค่ะ ยายแหน๋วคนสวยค่ะ ตำบักหุ่ง ปิ้งตับไก่ ปิ้งซี้นหลอด กินกับตำบักหุ่งล้วน อาหารเช้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาเลยจ้า เอฟซีทั้งใกล้ทั้งไกล ฝั่งไทยฝั่งลาว ต่างประเทศนู่นน่ะล่ะค่ะ มากินนำกันค่ะ ยายแหน๋วคนสวยก็ โอ้ย ข้าวสิติดมือ บาย บายหยัง บายตับไก่ <laughs> เอามา มาค่ะ มากินเช้าๆ ลมอากาศเย็นๆ ค่ะ ลมวีวีค่ะ หนาวแล้ว มาค่ะ ซื้อมาค่ะ ซื้อมากินเอา บักหุ่งเหิมเด้ค่ะนี่ นี่สับไว้ตำสวยนี่ บักหุ่งเหิมคักค่ะ ว่าบัดมาบ่ายสิตำค่ะ เอามากินนำกันค่ะ มาแซ่บๆ เด้อค่ะเด้อ แสบตา น้ำตาไหล ลูกสาวตำให้ ลงใส่น้ำตาลกับหวานแล้ว ตำบักหุ่งเหิม น้ำเล็กน้อย กินกับปิ้งตับ กับซี้นหลอด ซี้นหลอดเนื้อแห้ง คำเปิ่มๆ แข็งค่ะ ตับไก่ ให้ปลาแดกตอนนี้ แซ่บค่ะ สูตรปลาแดกครับ ของหมัก แบบแซ่บเลยค่ะเด้อ ปลาแดกตอนนี่ หยุดบักหุ่ง คำใหญ่ๆ ค่ะ นี่ดีนะคะ มาแล้วจ้ะ แซ่บครับ บอกหูมา <coughs> ตำบักหุ่งเพิ่น ลูกสาวเขากินส้ม ส้มได้ใจค่ะ ตอนปลาแดก บักหุ่งเฮิม เบิ่งน้ำมัน ซดน้ำจักหน่อย ซดน้ำตำบักหุ่ง แซ่บ แซ่บอีหลีค่ะ เผ็ดอยู่ ปลาแดกตอน แซ่บอย่างมากคักเลยค่ะพี่น้อง ซี้นหลอดแห้ง ปิ้งตับ ตำบักหุ่งใส่นำ คำบักใหญ่ ปลาแดกตอน ตำบักหุ่ง พ่อใหญ่อยู่ข้างหลังค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ตอนเที่ยงๆ บ่ายๆ เนาะ ค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเลยค่ะ ดูแลสุขภาพบ้าง กำลังหนาวค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พ่อใหญ่เราเดินผ่าน สวัสดีค่ะ FC จ้า